สวัสดีครับพี่น้องครับผม พบกันอีกแล้วครับยามแลง หลังจากเที่ยวงัว กินน้ำกินนาแล้ว มือบ่ปล่อยพี่น้องย่างเร็ว ตัดหญ้ากัด ว่าที่ เฮ็ดกิจกรรมให้พี่น้องเบิ่งจักหน้อยแล้วจังสิไปเกี่ยวหญ้าพี่น้อง เฮ็ดอิหยังก็ตามมาพี่น้องมาไปนำกันครับผม ครับผมมาฮอดแล้วพี่น้อง ว่าสิพาพี่น้องมา น้องเห็นปะ ปลูกอยู่บักใหญ่เลย จังได๋เสียวได้พี่น้องว่า <laughs> อ่าครับผมครับผมเดี๋ยวแต่งสถานที่ก่อน สักครู่สิพามาเอามิมพี่น้อง ขออนุญาต พันยาสูบด้วยครับเด้อ ลุงพรบ่สูบยาดอกแต่ว่าสิสูบบ่มิม <laughs> ขออนุญาตครับผม เป็นยังไงเหตุการณ์สิ คือบ่ นี่นะพี่น้องเด้อ ขออนุญาตพี่น้อง โอ้ทั้งเมายา ไงวะพี่น้อง เออ <laughs> อ่ะมาอย่าบอกมาจากน้อยพี่น้องมา โอ้เมายาเมายา เงินเพิ่นสูบได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ามาเอามีมพี่น้องมาไป เรื่องมีการดองเราเกิดขึ้นแล้วโอ้ <laughs> บ่ผิดบ่ผิดขออนุญาต ว่าไงพี่น้อง มิมปลามิม ที่พงที่ทาบานเฮาเหรอครับผม แต่ก่อนเอากระพานโล แลนหูดับตาใหม่เลย ก็คิดว่าเสียวง่ายปะนี่พี่น้องเอ้ย เอออย่าบินมาไก่ คนละแม่ อุ้ยหัวน้ำไหมพี่น้อง หัวน้ำเต็มมาคักเลย ผู้ใดบ่ได้กินมิมโดน มาแบ่งเอาน้ำลุงพรเด้อพี่น้องเด้อ อู้ มึงเนี่ยน้ำเต็มหัวน้ำเลยพี่น้อง ครับผมคลิปนี้เอาสั้นๆฝากพี่ฝากน้องครับผม <laughs> วันนี้มาเอามีมให้พี่น้องเบิ่ง ไว้พอกันคลิปหน้าด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามเข้ามาเบิ่งลุงพร อยู่ดีมีแห้งทุกคนทุกคนครับผม สวัสดีครับ เอาไปกินเอาไปกิน